อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ผมสามารถมรุลีมนะครับวันนี้จะเป็นวันที่เราได้พาท่านเพื่อมาสู่รายการ Rammadan Talk ที่เราจะได้นำท่านไปสู่ศูนย์กลางอิสลามประเทศไทยที่เราเห็นยืนอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนเรายืนอยู่ในสวนอินทผลัมนะครับที่เราได้ มีความภาคภูมิใจ ท่านผู้ชมครับ ขณะนี้เราอยู่ที่ศูนย์กลางอิสลามประเทศไทยนะครับอยู่ที่บ้านเลขที่2รามคำแหงซอย2แขวงสวนหลวงเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครขอให้จำไว้แม่นๆนะครับว่ามูลนิธิแห่งนี้นั้น อยู่มาถึงวันนี้ก็ประมาณเกือบ70 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเป็น ที่ศูนย์รวมใจของพี่น้องชาวไทยมุสลิมก็ขอเชิญพวกเรานะครับไปพบกับท่านอิหม่ามสวีนภากรซึ่งท่านรออยู่ข้างในเรียบร้อยแล้วครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
วะสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับท่านประธานครับ
อัลฮัมดุลิลลาห์ก็ขอบคุณท่านอิหมัมนะครับที่ท่านได้ทำหน้าที่ตรงนี้
ครับ อัลฮัมดุลิลลาห์
ที่ศูนย์กลางอิสลามประเทศไทยมาเป็นคนแรกและเป็นเวลานานนะครับ
ผมอาจารย์ชวีนภากร ก็เป็นอิหม่ามของ มัสยิดมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยก็เรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับสำหรับ มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนี่มีความคิดเริ่มต้นมาตั้งแต่อยู่ทางด้านเอกมัยนะครับ
ครับ
แต่ว่าสำหรับที่นี่ตรงนี้เนี่ยได้เริ่มก่อสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2514 นะครับตอนเดือนพฤษภาคม 2514 ก็โดย
114 14
พี่น้องของเราที่เป็นผู้ริเริ่มนะครับก็คนจากคลองตันนี้นะครับก็มีท่านอิหม่ามมาท่านว่านรบมติศิลปิน
ครับ
แล้วก็ฮัจยี
คุณเล็กวชิตอังกูล
ชัยวานิชอังกูล
สมานเกิดอยู่คุณทองสุขมูลทรัพย์อะไรเนี่ยฮะครับ
ครับเจ้าสภูมิ ทรัพย์ครับ แล้วก็จะมีคุณประยุนศักดิ์ไสลายุนเดชะอะไรพวกนี้นะครับ
ช้าครับมาจากหลายมุเก็มในกรุงเทพมหานคร
มะใหญ่ครับ ก็ ครับ นี่แสดงว่าทางผู้ก่อตั้งเนี่ยมีความคิดมีวิสัยทัศน์มากเลย
มีวิสัยทัศน์กว้างไกลครับ
ครับอันนี้ทุกคนเลยที่มาพบกับผมนะฮะตลอดระยะเวลาที่ท่านประธานสามารถมาดำรงตำแหน่งแล้วก็ได้พัฒนาตรงนี้นะฮะเขาดีใจมากนะครับที่
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ท่านประธานสามารถเนี่ยได้เจริญรอยตามแล้วก็ทำการพัฒนาให้ศูนย์กลางเนี่ยเป็นที่รู้จักกับคนทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะเมืองไทย
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับอันนี้ก็ต้อง
นี่ครับ ครับ
เราก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้พี่น้องช่วยกันนะครับแล้วเราก็จะได้
ครับ
ศูนย์กลางอิสลามประเทศไทยเราเป็นสถานที่เชิดหน้าชูตาของประเทศและของนานาชาติที่มาเห็นเมืองไทย
ครับ
เราก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจ
และตอนนี้เราจะ พาท่านผู้ชมนะครับไปดูภายใน
ดีครับดีครับอันนี้ก็คงจะเป็นสถาปัตยกรรมที่ผู้ออกแบบนะครับ
ของมุสลิมศูนย์กลางอิสลามเพื่อที่ ครับ
ได้ ทำไว้เดี๋ยวอาจารย์ก็คงได้เล่าให้พวกเราได้รับทราบว่าคือใครนะครับคุณไพจิตรเป็นใครนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็เชิญข้างในครับเชิญพี่น้องเชิญเข้าข้างในครับ
ครับ ครับครับ พี่น้องผู้ ชมที่เคารพครับตอนนี้เรามาอยู่ภายในอาคารของ มัสยิดมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ อาคารนี้เริ่มสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2514 นะครับมัสยิดอันนี้ก็ออกแบบโดยคุณไพจิตรพงษ์พันธ์ฤกษ์นะครับซึ่งท่านเนี่ย ทำปริญญาโทนะครับที่มหาวิทยาลัยของเรานี่นะครับ
ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ได้รับการชมเชยมากเลยนะครับในการออกแบบสถาปัตย์ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ทุกคนที่เป็นชาวต่างชาติเมื่อได้มาเห็นสถาปัตย์อันนี้แล้วเขาชื่นชมมากว่านี่เหรอฝีมือคนไทยเนี่ยไม่น่าเป็นไปได้เลยแล้วก็สถานที่แห่งนี้คือเอเรียตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นที่ที่เหมาะสมที่สุดเลย
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ผมเองนั้นได้เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นอิหม่ามอยู่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 นะครับก็มาถึงป่านนี้ก็ 40 กว่าปีแล้วนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ก็เรา ไปดูนิดนึงนะว่าถ้าจะดูตรงกลางนี่นะครับ
ครับครับ
ตรงกลางอันนี้เลยนะครับนั่นคือบท แรกของอัลฟาติฮะห์คืออัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนแปลว่ามวลการสรรเสริญขอถวายแต่อัลลอฮ์ผู้อภิบาลแห่งสากลจักรวาล
ครับ
อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องกล่าวทุกเวลาละหมาด
ฟาติฮะ ฟาติฮะครับ
นะฮะ ส่วนก็อยากจะให้ท่านมองทางโน้นนิดนึงกลมแรกเลยนะฮะแต่เอาสั้นๆในภาษา
ครับ
อัลกุรอานนี่บอกว่าอัฟัลลอฮุอัมมาซะลัฟ แปลว่า พระองค์อัลลอฮ์ จะทรง ลบความผิดต่างๆที่ท่านทำมาแล้วทั้งหมดได้ ขอให้ทุกคนได้ มาทำอิบาดัตเพื่อพระองค์เถิดสิ่งต่างๆที่ผ่านมาพระองค์จะอภัยให้นะครับอันนี้เป็น บทแรกเลยแล้วก็ต่อมาก็จะมีอีกหลายอายัดด้วยกันนะครับซึ่งก็คิดว่าถ้าท่านพี่น้องที่สนใจนะครับมาดูได้นะครับเรามีคำแปล
มันก็มีคำแปลอยู่ทาง ด้านนู้นด้วยนะครับดูด้านนู้น
ครับ ทางด้านทิศใต้นะครับก็จะมีทางแผง
คำเป็นไรเราเป็นอาลามี
อาจารย์อีซาผู้เอี่ยมเป็นคนออกแบบให้นะครับ
ครับ อ๋อครับ
อันนี้ฝีมือคนไทยทั้งนั้นละที่มานี่นะครับ
ที่คำที่เขียนเนี่ยเราเป็นฝีมือคนไทยเลยเหรอครับ
ที่เขียนอย่างเงี้ยครับ คนไทยทั้งหมดเลยครับ
อ๋อไม่ใช่ว่าเราไปก๊อปมาจากฝรั่งอะไรมาจากอาหรับอะไรไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ
ทั้งหมดนี่เลยนะโอ้อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ฮะทั้งหมดเลย แล้วก็คือเป็น
นี่ผมก็เพิ่งทราบนะครับว่าที่เราเห็นภาพทั้งหมดเนี่ย
ครับ เนี่ย
เป็นฝีมือคนไทยในการเขียนเพื่อให้พี่น้องประชาชนพี่น้องมุสลิมไทย
พอ นี่แหละครับ รู้ ครับ
ได้รับทราบนะครับว่านี่คือฝีมือคนไทยครับ
ครับว่าอันนี้เป็นฝีมือ นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับมีการปฏิบัติศาสนกิจเรื่อยมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 นะครับเริ่มทำจุมอะห์กันเรื่อยมา
ครับ
ก็ มีการบอกต่อๆกันไปมากขึ้นมากขึ้นว่าที่นี่มันสะดวกมีรถก็เอารถมาสะดวกจะมาทางเรือก็ได้จะมาทางขสมก.ก็ได้แท็กซี่มาได้ทั้งหมดเลยเป็นส่วนที่ให้ความสะดวกเพราะฉะนั้นณวันนี้เราจะเห็นว่า
ครับครับ อืมครับครับ
มัสยิดนี้ไม่มีสับบุรุษนะครับเพราะเป็นมัสยิดของมูลนิธิไม่มีสับบุรุษแต่ว่าปรากฏว่าที่นี่อัลลอฮ์ให้ทรงให้บารักัตมากมายนะครับทำให้คนนิยมมานะครับ
ครับ
มากกว่ามัสยิดใดๆที่มีในแถบนี้นะครับ
ครับวันนี้เราต้องขอบคุณท่านอิหมัมทวีนภากรนะครับอิหมัมประจำมัสยิดศูนย์กลางอิสลามประเทศไทยที่ให้ความรู้นะครับ กับผู้ชมอย่างมากมายวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาฮิวะบะเราะกาตุฮ์